นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพยังพระเถรานุเถระเพื่อนสัตธมิก ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนนั่งตามสบาย วันนี้จะมาปรารภธรรมะแก่ญาติโยมในหัวข้อของปัญญา ปัญญาวิชาหรือความรู้ นะถ้าทางด้านอภิธรรม ท่านบอกว่าปัญญานี้เป็นเจตสิก เป็นสิ่งที่ปรุงแต่ง หรือเกิด ในจิตของเรา เมื่อเกิดขึ้นในจิตแล้วก็จะทำให้จิตนั้นเป็น จิตที่ฉลาดรอบรู้ นะท่านบอกว่าปัญญาธรรมชาติที่รู้สภาวธรรมทั่วไป ตามความเป็นจริง ปัญญาที่รู้สภาวธรรมทั่วไปเนี่ยคำว่าทั่วไปในที่นี้โยม บุญกุศล ที่เขาไปรู้ ก็เป็นปัญญา รู้จักความชั่ว ก็เป็นปัญญานั้นทำทั้งหมดโยมไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลอัพยากตะทั้งหมดเนี่ยที่เข้าไปรู้เป็นลักษณะของปัญญา ถ้าบอกว่าปัญญา เป็นแสงสว่าง ในโลก แสงสว่างในที่นี้ก็คือสิ่งที่จะนำพาชีวิตของเรา ไปสู่ความเจริญ ท่านเรียกว่าปัญญาเป็นแสงสว่าง คนที่มีปัญญา กับ คนที่มีความรู้ ต่างกันนะโยม คนที่มีความรู้ก็คือเข้าใจ แต่ว่าคนที่มีปัญญาเนี่ยเอาปัญญาไปใช้ นะท่านบอกว่า คนที่เจอปัญหา เจออุปสรรค หรือเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาในชีวิต ก็พยายามที่จะ แก้ไข สิ่งเหล่านั้น พิจารณาด้วยเหตุด้วยผล หาวิธีการหาทางออก นะอาตมาเชื่อว่าโยมหลายคนเคยเจอปัญหาเจออุปสรรค นะบางคนก็หาวิธีการออก อาจจะไม่ดีหมายถึงว่า อย่างสมัยนี้ก็เลยโยมจน อะไรโยมที่บอกกินเหล้ากินเหล้า จนเครียดกินเหล้า เห็นไหมอ่าจนเครียดกินเหล้าเจอเหตุการณ์ต่างๆพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลเข้าใจสภาวธรรม คนที่มีปัญญาโยมไม่ทำ กรรมชั่ว ที่จะนำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้ เห็นว่าอะไรที่มันเป็นอันตราย อาตมาเชื่อว่าโยม ถ้าเรารู้จักเนี่ยโยม อสรพิษ สิ่งที่มันมีพิษร้าย งูจงอางโยม โดยสัญชาตญาณเรารู้แล้วว่ามันมีพิษมันกัดตาย โยมจะเข้าใกล้มันไหม โยมเพราะเรารู้ไง เราก็จะหลีกเลี่ยงมันอันตราย คนที่มีปัญญาก็เหมือนกันโยมรู้ว่าอกุศลบาปเนี่ยนำความทุกข์เดือดร้อนมาให้ ก็พยายามหลีกหนี โยม ส่วนคนที่ไม่รู้โยมไม่มีปัญญา ก็พยายามที่จะนำความทุกข์เดือดร้อน มาให้กับตัวเอง และ เมื่อใดมีโอกาส โอกาสมาถึงตัวเอง คนที่มีปัญญาโยมจะไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไป ยกตัวอย่างเช่น อาตมา ครั้งนั้นไป ไปทางนครสวรรค์ นั่งรถไป รถส่วนตัวโยมก็ไปด้วยกัน นึกกับปู่เชิดนี่แหละโยม เห็นพระท่านเดินธุดงค์ ช่วงบ่ายๆร้อนๆโยม โยมเห็นพระธุดงค์แล้วรู้สึกยังไง ฮะ โยมรู้สึกยังไงเห็นพระธุดงค์นั่งอาตมานั่งรถท่านเดินเป็นพระด้วยกันนะโยมเห็นพระ นะบางคนบอกพระปลอมหรือเปล่าวะ นะคิดหลายหลายอย่างนะโยม พระจะไปไหนนะทำไมไม่อยู่วัดเดี๋ยวก็คิดได้หลายอย่าง อาตมารู้โยมว่าพระท่านเดินธุดงค์เนี่ยอากาศร้อนๆเนี่ยโยมหิวกระหายน้ำ ถามพระชูโตได้โยม ตอนที่เราเจอแดดร้อนๆสิ่งที่อยากได้สุดคืออะไรโยมเป๊ปซี่ ให้มันชื่นใจเย็นๆนะโยม อาตมาตั้งใจเลยเห็นปุ๊บโยมบุญมาถึงเราแล้ว โยม มองหาตู้แช่ ก็แซงพระไปแล้วโยมมองหาตู้แช่โยม ไม่มี โยมไม่มีโยมไปร่วมยี่สิบกิโลแล้วโยมโอ้โหไกลนะยี่สิบกิโลเนี่ยแน่ ก็ มันมีมันไกลโยมคงไม่ย้อนแล้วเสียเวลาโยมเออแต่ตั้งใจโยมมันก็พลาดโอกาสถึงแล้วโยมแต่ถ้าเราศรัทธาตั้งมั่นปุ๊บเอ้า นานๆได้เจอพระ เลี้ยวไปแต่วันนั้นมันไปแล้วโยมไกลแต่ตั้งใจนะแรกแหมถ้าอยู่ใกล้ๆเดินโยมโหไอ้ช่วงนั้นมันก็ช่วงโยมเป็นไปช่วงแบบเป็นทางไร่อะโยมไม่ค่อยมีบ้านไม่ค่อยยังไม่ถึงหมู่บ้าน โอ้ยี่สิบกิโลก็ไกลเหมือนกันนะโยมย้อนไปโยมเราเลยไปยี่สิบกิโลโยมนะยี่สิบกิโล ยี่สิบแล้วนะกลับมา ยี่สิบกิโล แล้วก็ไปอีกยี่สิบกิโลหกสิบกิโล โยมหกสิบกิโลนี้อาจจะถึงเป้าหมายด้วยซ้ำไปโยมก็เลยโอ้ไม่ได้นะโยมไม่ไม่ก็เลยพลาด โยมแต่ถ้าเกิดคนที่มีปัญญาเนี่ยโยมก็จะหาโอกาสทำบุญเห็นโอกาสมีจังหวะทำเลย นะ อาตมาเจอพระรูปหนึ่ง ท่านท่านพูดดีนะ โยม ท่านบอกว่าถ้าเกิดใครมาเรี่ยไร มาเรี่ยไรเราเนี่ยอาตมาเจอว่าโยมโดนบ่อย นะจนช่วงออกพรรษานี่ก็มีซองเยอะนะกระทงกฐินอะไรเยอะแยะโยม ถ้าบอกว่าถ้าใครมาเรี่ยไรเขาเนี่ย เขาเอาบุญมาให้เรานะ เขาจะไม่ปฏิเสธ เขาจะทำมากทำน้อยทำเลยโยมตั้งใจทำนะตั้งใจให้ทำดีนะโยมเราทำน้อยแต่เราตั้งใจทำโยมเราเรียนแล้ว โยมจาก จากที่มันเป็นแค่ เศษตังของเรายี่สิบบาทนะโยมนะแต่เราทำด้วยเหตุปัจจัยว่าเราทำมาด้วยปัจจัยเนี่ยเราทำมาด้วยความยากลำบากข้าพเจ้าขอ กำจัดความตระหนี่ความหวงแหนขอบูชาคุณพุทธธรรมสงฆ์ขอเอาบุญเป็นที่พึ่งใส่ซองจบอธิษฐานนะโยม นะได้บุญแล้วนะโยมฉะนั้นเราเป็นไงโยม เวลาเขามาบางทีว่า ทำไม่รู้ไม่ชี้โยมอาตมาเห็นหลายคนนะไม่ได้ตำหนิอะไรโยม เวลามีงานศพ นะช่วงช่วงช่วงที่เขาจะแจกกัณฑ์เทศนะ ทำไมโยมนั่งข้างนอก โยม กลัวไม้ติ้ว <laughs> โยมไอ้ทำไมนั่งข้างนอกโยมข้างในเย็นๆโยมไม่ค่อยมาหรอกโยม โยมก็จะเป็นนั่งริมนี่เยอะเลยนะกลัวกันแจกไม้ติ้วเออโยมเออ มันคิดไกลคนคนไม่มีปัญญาโยมก็คิดคิดให้ตัวเองไม่ได้บุญกุศลนะบางคนก็เออมานั่งใกล้ๆได้ฟังธรรมชัดเจนนะแล้วก็ทำบุญ นะบางคนเป็นไงโยม ฉลาดนะโยมฉลาดแบบสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ เรียกว่าฉลาด พระจะเทศประมาณบ่ายโมงครึ่ง นะสักสองโมงครึ่งท่านก็เลิกนะ แล้วก็สามโมงก็จะประชุมเพลิง เราไปให้ถึงประมาณสองโมงครึ่งโยมพระเทศจบแล้วเราจะได้ไม่ต้องฟังโยมไม่ต้องไปฟังเทศแต่ก็ไม่ต้องติดกันเทศโยมอ่าคิดอย่างนี้มีนะโยมเชื่อว่ามีโยมนะโยมคนยิ้มยิ้มนี่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นะ อาตมาก็พิจารณาดูแต่ว่าคนที่ฉลาดมีปัญญาเขาก็จะ เก็บบุญกุศลได้หมดโยมแต่ถ้าคนไม่มีปัญญาก็จะเลี่ยงหลีกหนีไป ฉะนั้นคนที่มีปัญญาโยมก็จะได้บุญได้กุศลมานั่งฟังธรรมะเอาเหตุเอาผลนานๆเราจะได้ฟังสักครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ ท่านกล่าวว่าคนที่ขบคิดปัญหา ที่เกิดขึ้นด้วยปัญญา คนที่ละอกุศลอันตรายไม่ให้เข้ามาในชีวิตของเราหลีกเลี่ยงนะหนีนะแล้วก็พยายามไขว่คว้าหาประโยชน์เกื้อกูลที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง คนเหล่านี้คือคนที่ มีปัญญา นะโยมหมายถึงว่ารู้ อะไรผิดชอบชั่วดีแล้วก็เอามาใช้ มนุษย์เราเนี่ยโยมท่านบอกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ ถูกครึ่งเดียว นะไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะอะไรโยมมนุษย์ประเสริฐเนี่ยคือหมายว่า อยู่เกิดมาพุทธเนี่ยดีกว่าสัตว์เดรัจฉาน เดรัจฉานเป็นไงโยมมันก็มาเห่ามากัดกันนะโยมสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้คนอื่นอีก มันไม่รู้หรอกโยมมันก็เป็นสัญชาตญาณของเขาเป็นอยู่ของมันตามปกติ นะแต่ว่ามนุษย์เราโยมรู้ อะไรดีอะไรชั่ว แยกแยะได้ แต่จะทำได้หรือไม่ได้เพราะอยู่ที่การฝึกฝนอบรมของแต่ละบุคคล อยู่ที่การฝึกฝนมาแต่ละบุคคล ฉะนั้น โยม มนุษย์เนี่ยประเสริฐกว่าสัตว์ อย่างน้อยที่เห็นอยู่โยมมารักษาศีลอุโบสถได้นะ ตามประวัติของของพระพุทธเจ้าเราก็รักษาอุโบสถเป็นพญานาค ไม่เล่าโยมมันยาว ให้รู้เฉยๆว่าเออแต่ว่าจะมาประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยโยมจะมา ปฏิบัติธรรมเจริญกรรมฐานนั่งสมาธิทำวิปัสสนาเงี้ย ปฏิเสธไปได้เลยโยมเขาหมดสิทธิ์ นะและสิ่งเหล่านี้โยมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโยม โยม บุญที่สูงที่สุดเอาง่ายๆโยมมี เรียกว่าทำแล้วลงทุนแล้วให้กำไรมากล้นนะโยม ถ้านักลงทุนนะโยมเวลาซื้อของก็ซื้อของราคาธรรมดาแต่ให้ขายได้กำไรเยอะๆชอบไหมโยม น่าชอบเหมือนกันโยมได้กำไรเยอะๆการลงการทำบุญก็เป็นการลงทุนเพราะอะไรโยมใช้เวลาใช้ชีวิตของเราลงไปกับการทำความดี เราก็ต้องการทำบุญให้มันผลตอบแทนที่ไพบูลย์ โยมทราบไหม โยมมาทำวิปัสสนาภาวนาเนี่ยตอนเย็นโยมทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิกรรมฐานอาจจะสิบ สิบห้านาทียี่สิบนาทีก็แล้วแต่ไม่นาน บุญเนี่ยโยมบอกได้เลยโยม มากกว่าโยมสร้างพระอุโบสถ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ห้ามไปสร้างอุโบสถนะแต่วัดกันให้โยมเข้าใจ โยม สร้างอุโบสถเราก็ถือว่าบุญใหญ่นะ นะยกช่อฟ้าตีเสาเข็มอะไรต่างๆโยม แต่โยมที่มาปฏิบัติวิปัสสนาในโยม บุญมากโยมเพราะอะไร มันทำลายอัตตาทำลายกิเลส ภายในจิตใจของเราเป็นกุศลชั้นสูง โยมประมาณคำนวณไม่ได้เลยโยม เนี่ยฉะนั้นบุญนี้ถือว่าสำคัญ เราท่านทั้งหลายโยมเรา รู้ว่าปัญญาเป็นสิ่งที่ดี มีค่า ควรที่จะอะไรโยมปลูกเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ภายในจิตใจของเรา ทำอะไรบ้างโยม พยายามศึกษา หาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นจากครูบาอาจารย์ ตลับตำราค้นคว้าเอา สนทนาสอบถาม ฟังธรรมะบ่อยๆก็ได้โยมเดี๋ยวนี้ง่ายมีทั่วไปโยมมันจะเอาหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละโยมกดปุ๊บเนี่ยมาแล้วโยมธรรมะเยอะแยะ นะ สอง หาฝึกเป็นคนคิด ด้วยเหตุด้วยผล ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ตั้งปัญหา เหมือนเวลาโยมเวลาจะเวลาเวลาโยมเรียนเนี่ย โยมไม่คิดไง โยมมีใครสงสัยไหม ไม่เคยคิดโยม <laughs> ไม่ไม่สงสัยแต่ถ้าคนพยายามคิดฝึกโยมคิดไปบางที่เราคิดในโยมอาจจะมีคำตอบในตัวของเราแต่บางสิ่งบางอย่างเราคิดแล้วหาคำตอบไม่ได้เราก็มาถาม ถามคนที่มีความรู้มีประสบการณ์หัดสงสัยบ้างโยมหัดสงสัยความสงสัยไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีโยมแต่ถ้าสงสัยแล้วไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์แต่สงสัยแล้วใฝ่รู้หาความรู้หาความตอบอาตมามีเพื่อนพระองค์หนึ่งโยม แกสงสัยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแกจะไม่นอนนะโยมหาทั้งตลับตลาให้แก้คำตอบให้ได้ถ้าไม่ได้ก็จะมา เคาะประตูอาจารย์อาจารย์ อันนี้มันคืออะไรเนี่ยผมสงสัยจังโยมนอนไม่หลับโยมไม่อยากให้มันผ่านค้างคาใจโยมต้องให้คำตอบต้องเคลียร์อาจารย์อธิบายโยมไม่เคลียร์ก็ไม่ได้นะต้อง เออโยมเอออันนี้ดีคนที่ใฝ่รู้อันเนี้ยเป็นการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาให้เกิดขึ้นภายในจิตใจหรืออีกอย่างหนึ่งโยมเราก่อไฟ ก่อไฟส่อแสงสว่าง โยมให้ชีวิตของเรามีแสงสว่าง จะเป็นเครื่องนำทาง ถ้าคนไม่มีปัญญาโยมคนที่มืดบอดนะคนตาบอดโยมไม่มีปัญญา ไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว โยม ถ้าเปรียบเหมือนโยม กระบือตาบอดที่อยู่ในป่า ชีวิตเขาจะเป็นยังไง ควายป่าโยมอยู่ในป่า มันตาบอด มันไม่รู้หรอกโยมตรงไหนภูเขาข่วงน้ำมันก็ไปดุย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  มันจะเจ็บตัว เข้าไปสู่ในที่อันตราย นะชีวิตก็จะเดือดร้อน แต่ถ้าคนมีปัญญาโยมมีแสงสว่าง นะเหมือนเราโยมเนี่ยเปิดไฟสว่าง มีไฟฉาย นะเห็นหมดโยมอะไรมีอะไรไม่มี ก็หลีกเลี่ยงได้ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชน ปัญญาเป็นแสงสว่างที่จะนำพาชีวิตของเรา ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเรารู้แล้วโยมที่สำคัญยิ่งกว่านั้นแล้วต้องเอามาใช้ โยม มีไม่ใช้มีไว้โชว์ไม่เกิดประโยชน์นะ นะต้องใช้ ก็ขออนุโมทนากับบุญกุศลของญาติโยมสาธุชน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีที่ญาติโยมได้สั่งสมบุญนี้แหละโยมจะเป็นที่พึ่งเป็นเกราะเครื่องป้องกันอันตรายในสังสารวัฏนำพาชีวิตของโยมไปสู่ความสุขเจริญสมหวังดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ สัพพิติโย วิวาชันตุสัมภโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิ วาทนาสีเรียสเนจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวัน